สวัสดีครับ
เหยียบมาดิ
จับปลากันอีกครับ เฮ้ย ไม่ตัดครึ่งเหรอ
ปัดอีกที
พอปล่อยนะ
ปล่อยไหม
พอเลย
ฟังเจ้าของฟาร์มก็สั่งมาดิ แบงค์ปลาจะออกข้าง ดึงตีนขึ้นให้หมด เออ ดึงขึ้นมาแล้วก็เหยียบไว้ก็ได้
โอ้ได้มันกระโดดออกรูตรงไอ้แบงค์นั่นแหละเห็นไหมน่ะ
แบงค์เอาข้างๆขึ้นอีก
มึงเห็นรูตรงตีนปะน่ะ เออสาวขึ้นมา
ดึงขึ้นมาสาวขึ้นมาข้างล่างอะใต้ตีนนะสาวขึ้นมาเยอะๆใต้ฟุตใต้ฟุตอะ
กระปูนะ เยอะไว้เปล่าเนี่ย
ดึงดิอย่าไปกลัวดึงผมมา
เอาสักที
ดึงผมเข้ามา
ไอ้แบงค์ดูร่องตรงนั้นน่ะรูอะรูตรงนั้นน่ะเออ
มาดึงไปเรื่อยๆดึงไปเยอะเออน่ะเน็บไว้เน็บตะปูไว้
เล็กหน่อยเล็กหน่อยที่ถ่ายเลย
ปล่อยดีนะช่วยกันมาดึงผ้าใบขึ้นแบงค์ใต้ตีนน่ะผ้าใบอะเออนั่นน่ะ
เดี๋ยวเพิ่งใช้เท
ปล่อยปลาแล้วดึงเข้าไว้เออนะเราจะได้สาดน้ำได้
น้ำล้างหัวปลาก็ได้นะน้ำแรกหัวนะ
นี่เรา
ไม่จำเป็นต้องก๊อกก็ได้
ขึงผ้าใบก่อนครับ เพื่อที่จะน็อกยาสลบ
คนจับเครียดคนจับเครียดคนจับเครียด
เครียดเลย
เจ้าของมัน
ดูข้างเขาดิ
มันเถอะ
ออกข้างข้างน้ำอ่ะ
เอาแกไม่ได้รู้นะดึงขึ้นไปดิเอาดึงดึงขึ้นไปดู
ก็มันติดแล้วนะดึงยาวอ่ะ
ดึง
ดึงเข้าใกล้มันต้องเอาสาดน้ำยาที่จ้า
เรายังนะ
แบงค์ข้างนอก นี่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 ล้วง เรือไฟลงมาวะ นี่ ราดน้ำ เอาราดน้ำพี่เราเดี๋ยวปลาก็สลบครับ
ราดน้ำเปล่าครับ
เดี๋ยวปลาสลบ
มีจริง
ไสยศาสตร์
นะเริ่มนิ่งเลยไหม
ราดน้ำเปล่าทำให้ปลานอกได้
แต่ว่าสาดน้ำเปล่าให้ปลาตายเลยครับ ปั้นน้ำเป็นตัวก็เคยทำมาแล้ว
สุดยอดเนี่ย
เจ้าของฟาร์มเนี่ยถนัด
คนให้เป็นคนก็ได้นะ
นี่ฮะปลาเริ่มนิ่งละ เพียงแค่เราใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะ
พร้อมจะตายแล้วครับ
โอเค
เอาจับปลาพอแล้วไอ้วิดีโอเอ้ยเขารออยู่
ครับ ไปไม่นิ่งเลย